สวัสดีค่ะ Topsibian สิ่งที่เป็นเหมือนกับความลับของคนโบราณ ก็คงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญต่างๆที่ถูกฝังกลบเอาไว้ และถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่ถ้าเป็นสิ่งดังต่อไปนี้ นักโบราณคดีถึงกับช็อก เพราะแต่ละชิ้นมันช่างน่าเหลือเชื่อสุดๆ ทั้งสุสานลับบนเขา สมบัติมูลค่ามหาศาล และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนจะมีไว้ทำอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะ หุ่นทองคำ ประเดิมกันด้วยความตื่นเต้นจากการค้นพบด้วยเครื่องตรวจจับโลหะกันค่ะ โดยเป็นชายชาวอังกฤษคนหนึ่งไปสำรวจในทุ่งหญ้าใกล้บ้านของเขาในนอร์ทแฮมป์ตันเชอร์ จู่ๆก็มีแสงสะท้อนใส่ตา ก่อนจะพบว่ามันเป็นรูปสลักปริศนาสีทองสว่าง ความสูงประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร เพื่อให้ชัวร์ไม่มัวนิ่ม เลยส่งให้ทางผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ พบว่ามันคือรูปสลักรูปพระเจ้าเฮนรี่ที่หก ที่ประดับอยู่บนมงกุฎของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ทำจากทองคำแท้ ยี่สิบสี่ กะรัต และมีอายุกว่า ห้าร้อย ปีทางพิพิธภัณฑ์อังกฤษกล่าวว่าหุ่นประดับมงกุฎชิ้นนี้ถูกทำขึ้นในช่วงปลายยุคกลาง หรือราวๆศตวรรษที่ สิบหก ก่อนจะสูญหายไปในช่วงบ้านเมืองไม่สงบ โดยไม่มีใครหาพบ แต่ชายคนนี้ถือว่าโชคดีที่ไปเจอของสำคัญตามประวัติศาสตร์ที่ไม่สามารถประเมินราคาได้ เจ๋งจริงๆนะเนี่ย สุสานหินคาพิลิคายา หากใครไปเยือนภูเขาลูกนี้ในตุรกี อาจจะต้องสะดุดตากับตัวนี้เป็นแน่ ว่าใครกันนะช่างมาสร้างเอาไว้ จะบอกให้ว่าประตูยักษ์สลักเอาไว้น่ะมันคือสุสานหินคาพิลิคายาที่สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่สอง ตรงทางเข้าจะสลักคำว่าอิเคซิออสเอาไว้ คาดว่าน่าจะเป็นชื่อของผู้ที่สร้างแห่งนี้ หรือไม่ก็เจ้าของสุสานตัวจริง โดยทางด้านซ้ายและขวาหลังประตู ว่ากันว่าเป็นห้องฝังศพ สามารถเดินผ่านประตูทางด้านข้าง เพื่อเข้าไปด้านในได้ ส่วนสาเหตุที่มาสร้างไว้ตรงนี้ นักโบราณคดีเองก็ยังมึนตึบ แต่ด้วยความแปลกที่ไม่เหมือนใคร สุสานแห่งนี้เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วแต่หากตอนถ่ายรูปอยู่แล้วมีมือปริศนามาสะกิดด้านหลังแล้วก็ ตัวใครตัวมันนะคะ ฟอสซิลนางฟ้า พวก fairy หรือภูตตัวจิ๋ว ส่วนใหญ่เรามักได้ยินจากตำนาน หรือเห็นจากภาพยนตร์ จนกระทั่งมีสาวชาวอังกฤษนางหนึ่งไปพบมรดกตกทอดของปู่ทวด เท่านั้นแหละ ชาวโลกตะลึง เพราะเธออ้างว่าเซอร์แอลดิดโคมอนเดเล เป็นนักจับนางฟ้าตัวยง แถมมีหลักฐานต่างๆมากมาย ทั้งรูปถ่าย อุปกรณ์ที่ใช้จับนางฟ้าเครื่องรางของขลัง รวมไปถึงฟอสซิลที่มีกระดูกของมนุษย์จิ๋วเอาไว้หลายชิ้น จนสร้างคอลเลกชันได้เลยทีเดียว โดยเขาเชื่อว่ามันเป็นหลักฐานเกี่ยวกับคนตัวเล็กในตำนาน ที่ปรากฏในนิทานพื้นบ้าน และตำนานทั่วโลก แต่ที่น่าสะพรึงกว่าคือ เมื่อราวปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีนักโบราณคดีคนหนึ่งไปขุดพบก้อนหิน ที่ด้านในมีฟอสซิลรูปร่างคล้ายมนุษย์ตัวเล็ก ในเคาน์ตี้กาเวเช่นกัน เอาละสิ สรุปแล้วมีจริงหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าขอเวลาสืบแป๊บหากมีอะไรคืบหน้าจะรีบคาบข่าวมาบอกทันทีเลยค่ะ สุสานมัมมี่อายุ แปดร้อย ปี เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อกลุ่มคนงานกำลังเคลียร์พื้นที่สำหรับวางท่อส่งก๊าซในเปรูอยู่นั้น พวกเขาถึงกับตะลึงกับสิ่งที่พบ เป็นมัมมี่ปริศนากว่าแปดร่างถูกห่อเอาไว้มิดชิด ถูกฝังรวมไว้กับของใช้อย่างพวกจานชาม ฝักข้าวโพด แถมยังมีเครื่องดนตรีอีกหลายชนิด ทั้งขลุ่ย เครื่องเป่าประเภทอื่นๆ คาดว่าสิ่งเหล่านี้ถูกฝังไว้เพื่อให้ผู้เสียชีวิตสามารถนำไปใช้ในชีวิตหลังความตายได้ นอกจากนี้ พวกเขายังพบสุสานใต้ดินอีกสี่แห่ง พร้อมมัมมี่อีกสามร่างในชิวกา อายุราว เจ็ดพัน ปีอีกด้วย รวมๆแล้วในการวางท่อส่งก๊าซของบริษัทนี้ พวกเขาค้นพบโบราณวัตถุกว่า สามสิบ รายการ และบางชิ้นมีอายุมากถึง สองพัน ปี เรียกว่าเจอแล้วเจออีก จนทางรัฐบาลต้องส่งทีมงานมาสำรวจเพิ่มเติมกันเลยทีเดียว สุสานยุคหิน สิ่งก่อสร้างโดยเฉพาะสุสานจากอดีตนั้น เป็นปริศนาที่ท้าทายความอยากรู้อยากเห็นของนักโบราณคดีสุดๆ หนึ่งในนั้นก็คือ โดเมนเดโซโต สุสานยุคหินแห่งสเปน เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบห้า เมตร ถูกสร้างขึ้นเมื่อราว สี่พันห้าร้อย ปีก่อน ถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม โดยเจ้าของฟาร์มคนหนึ่ง เมื่อเข้าไปด้านใน ถึงกับอึ้งเลยว่านี่มันฝีมือมนุษย์จริงๆหรอ เพราะสร้างจากเสาหินเรียงตัวกันโดยทิ้งระยะห่างเป็นช่องเล็กๆ สำหรับค้ำยัน บนผนังมีภาพวาดและสัญลักษณ์ต่างๆเอาไว้ แน่นอนว่าตอนเข้าไปแอบลำบากไม่น้อย เพราะทางเข้าฝั่งตะวันตกมีความกว้างเพียง แปดสิบ เซนติเมตรเท่านั้น แต่หากเป็นฝั่งตะวันออกจะมีความกว้างถึง สามจุดหนึ่ง เมตร และสูง สามจุดเก้า เมตร ที่อัศจรรย์กว่าคือ หากเป็นช่วงสุริยุปราคา แสงอาทิตย์จะส่องเข้าไปในทางเดิน และห้องฝังศพนานหลายนาที เหมือนกับสัญลักษณ์แห่งการเกิดใหม่ของเจ้าของสุสานทั้งแปดราย ว่าแต่คนในยุคนั้นสร้างสุสานที่มีความซับซ้อนได้อย่างไร หรือว่าจริงๆแล้วยังมีความลับอื่นที่รอให้เราหาคำตอบอยู่กันแน่นะ วิหารโบราณใต้ผืนทราย เรื่องเล่าบางเรื่องอาจมีความจริงบางอย่างซ่อนเอาไว้ ครั้งนี้ก็เช่นกัน ที่ผู้อาวุโสคนหนึ่งในหมู่บ้านเปลามาลาปดู ประเทศอินเดีย เล่าถึงวิหารแห่งหนึ่งในเนินทรายใกล้กับหมู่บ้าน จนนำไปสู่การค้นหาคำตอบของผู้คน ด้วยการขุดค้นอย่างจริงจัง ปรากฏว่าเจอเข้าจริงๆ โดยเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ มีอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี ถูกฝังไว้ใต้ผืนทราย สร้างไว้เพื่อสักการะพระอิศวรค่ะคุณผู้ชม ส่วนสาเหตุที่ถูกฝังเอาไว้สมิดชิดแบบนี้ คาดว่าอาจเป็นผลพวงจากน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก่อนจะถูกตะกอนและทรายกลบจนหายไปก็ได้ ยังไงก็ตาม หลังจากการขุดพบร่องรอยในครั้งนี้ ทำให้ชาวบ้านตื่นเต้นมาก ขนาดช่วยกันลงขันหาเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการขุดสิ่งก่อสร้างที่มีคุณค่าทางใจนี้ออกมาเลยค่ะ เรือไม้ยุคสำริด ต้องบอกว่าคนยุคโบราณฝีมือดีและสุดปังจริงๆ เพราะในปี สองพันสิบสาม มีการค้นพบเรือโบราณอายุกว่า สี่พัน ปี ขณะสำรวจหลุมเหมืองหินเก่าในเมืองปีเตอร์โบโลถึง แปด ลำ โดยเรือลำเล็กสุดที่พบมีความยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร กว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ขณะที่เรือลำใหญ่ที่สุดมีความยาว แปดจุดห้า เมตร และกว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ ลักษณะของมันคล้ายกับเรือที่ใช้ในการแข่งขันประจำปีของชาวออกฟอร์ด และแคมบริดจ์ในปัจจุบันอีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าเรือไม้ที่ถูกพบนั้นอาจใช้สำหรับการสัญจรทางน้ำ หรือไม่ก็อาจจะจมลงในน้ำเฉยๆ เพื่อสังเวยเทพเจ้าหรือวิญญาณประจำแม่น้ำก็ได้ แต่ความจริงที่ว่ามานั้นยังเป็นปริศนาอยู่ เพราะตอนนี้ยังไม่พบไม้พายเลยนะสิ โถดินเผาใต้ทะเล ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นไม่ได้แค่สวยงามอย่างเดียว แต่ยังเป็นแหล่งค้นพบสารพัดสิ่งสุดเหลือเชื่ออีกด้วย และครั้งนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยพาทรัส ค้นพบซากเรืออับปางของโรมันในฟิคาโด อายุกว่า สองพัน ปี พร้อมกับโถดินเผาดีไซน์เดียวกันกว่า หกพัน ใบ ในนั้นคาดว่าน่าจะบรรจุพวกไวน์ น้ำมันมะกอก ไม่ก็ข้าวสาลี หรือข้าวบาเล่ น่าเสียดายที่อับปางซะก่อน เรือลำนี้ก็เลยไปไม่ถึงจุดหมาย และเนื่องจากผ่านกาลเวลามายาวนาน ทำให้ทุกสิ่งถูกฝังเอาไว้ใต้ตะกอนทราย และการที่จะนำซากเรือนี้ขึ้นมานั้น นักโบราณคดีมองว่าตอนนี้น่าจะยาก แต่ก็ไม่แน่ว่าหากในอนาคตมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่านี้ คงสามารถนำซากเรือความยาว สามสิบ เมตรขึ้นมาศึกษาหาเบาะแสเพิ่มเติมได้ เครื่องประดับทองคำอายุ สี่พัน ปี อีกหนึ่งการค้นพบของเครื่องตรวจจับโลหะ ที่ทำให้คนธรรมดาเป็นเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืน เมื่อชายนักสำรวจผู้โชคดีชื่อบิลลี่วอนกำลังเดินสำรวจพื้นที่อย่างเพลิดเพลิน จู่ๆเขาก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างเข้า เมื่อลองขุดๆดู ก็พบกับบางสิ่งมีสีทองอร่ามตา ตอนแรกนึกว่าเป็นอุปกรณ์ปีนเขา แต่พอหยิบขึ้นมาถึงกับอึ้งเลย เพราะมันคือเครื่องประดับทองคำอายุราว สี่พัน ปี เลยนำไปให้ร้านจิวเวลรี่ช่วยประเมินราคา ปรากฏว่าทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสอง กะรัต น้ำหนักราว สามร้อยสิบสอง กรัม มูลค่าไม่ต่ำกว่า สี่แสนแปดหมื่น บาท สันนิษฐานจากรูปร่างแล้ว เดาว่าน่าจะเป็นเครื่องประดับที่แสดงสถานะของคนในสมัยนั้น แต่มันอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่ทราบ ได้ข่าวว่าพี่เขากำลังเจรจากับทางพิพิธภัณฑ์ในท้องถิ่นเรื่องค่าตอบแทนเบื้องต้นอยู่ แอดว่านะ ของดีขนาดนี้ คงได้ค่าขนมอื้อซาแน่ๆค่ะ กระเบื้องโมเสกโรมันในลอนดอน งานนี้ต้องมงลงให้กับคนงานก่อสร้างไปเลย เพราะขณะปรับปรุงพื้นที่บริเวณตึกชาร์ตใกล้กับสะพานลอนดอน กลายเป็นว่าเจอสิ่งสุดเซอร์ไพรส์อย่างกระเบื้องโมเสกใต้ดินเฉยเลย และเมื่อนักโบราณคดีมาสำรวจ พบว่ากระเบื้องมีอายุกว่า สองพัน ปี บนนั้นมีลวดลายดอกไม้ชนิดต่างๆ และลายปมของโซโลมอน ซึ่งเป็นจุดเด่นของกระเบื้องโมเสกสไตล์โรมัน สัญลักษณ์แห่งความเป็นนิรันดร์และอมตะ สันนิษฐานว่าพื้นที่แห่งนี้อาจเคยเป็นโรงแรมสำหรับเหล่าขุนนางชั้นสูง ที่ใช้สำหรับพักผ่อน หรือพบปะสังสรรค์ในสมัยนั้นก็ได้ ว้าว ล่าสุด บรรดาผู้เชี่ยวชาญก็ต่างออกมาค้นหาเพิ่มเติม และหานำสิ่งมหัศจรรย์นี้ไปเตรียมจัดแสดงให้กับผู้คนได้ชื่นชมกันอีกด้วย รอชมกันนะคะทุกคน หางเสือเรือศตวรรษที่ สิบเจ็ด ลำพังเจอซากเรือกับสมบัติก็ว่าตื่นเต้นแล้วนะ แต่จะเซอร์ไพรส์หนักมาก เมื่อนักโบราณคดีไปสำรวจพบหางเสือเรือสินค้าสัญชาติเนเธอร์แลนด์ที่อับปางลงในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ใกล้กับท่าเรือพูลในดอร์เซตที่ระดับความลึกราว เจ็ด เมตร หลังจากดึงขึ้นมาจากน้ำ พบว่ามันถูกสลักเป็นใบหน้ามนุษย์ผู้ชาย โดยมีความยาวถึง แปดจุดห้า เมตร นอกจากนี้ยังพบอาวุธ เครื่องประดับต่างๆ กระปุกยา ไม้สลักหน้ามนุษย์ และอื่นๆอีกเพียบ ยังไงก็ตาม ข้อมูลอื่นๆอย่างพวกชื่อ เส้นทาง จำนวนลูกเรือ และสินค้าบนนั้นยังคงเป็นความลับ แต่ที่รู้แน่ๆคือ เรือลำนี้มีขนาดใหญ่ หรูหรา และติดอาวุธอย่างดี เอาเป็นว่ารอพวกเขากู้ซากเรือขึ้นมาให้ครบก่อน บางทีปริศนาทั้งหมดที่ว่ามานี้อาจจะคลี่คลายก็ได้ แท่นบูชาดาวทะเล คงนึกไม่ถึงละสิว่าดาวทะเลเนี่ยนะ จะโผล่ไปอยู่ในโบราณสถานสำคัญได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนี่นา เพราะกลุ่มนักโบราณคดีในเม็กซิโก มีการขุดพบแท่นบูชาแห่งหนึ่งในมหาวิหารเทมโปโลมาเยอร์ ที่เต็มไปด้วยซากเปลือกหอย และดาวทะเลช็อกโกแลตชิพ ที่มีลำตัวสีส้มดำเป็นจุดๆ คล้ายช็อกโกแลตชิพ ไม่เพียงเท่านั้น ยังพบกับซากเสือจากัวด้วย โห นี่มันสารพัดสัตว์เลยนี่นา บรรดานักสำรวจให้ข้อมูลว่า บริเวณดังกล่าวอาจถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม เพื่อสังเวยให้กับเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ เทพเจ้าแห่งฝน และเกษตรกรรม ก่อนที่นักรบชาวแอซแท็กจะเข้าร่วมการต่อสู้กับกองทัพสเปนเมื่อราวๆห้าร้อยปีก่อน แต่เหตุผลที่ว่าทำไมต้องใช้ดาวทะเลและสารพัดสัตว์นั้น นักโบราณคดีเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน แล้วคุณล่ะ คิดว่าเป็นเพราะอะไรกัน อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ